นี่นะครับ ผู้สูงอายุ
ชุดเนี้ยนะชุดเนี้ยนะให้ฉัน อีนี่เดี๋ยวโดนตบ
<laughs> เอามา เดินหน้าเดินหน้า
ไปหาชุดก่อนเดี๋ยวโดน
เดินหน้าเดินหน้า นั่นแหละเลี้ยวอ่ะนั่นแหละมาเลยมาดิ
เลี้ยวยัง เราต้องใช้มือเลี้ยวเองป่ะ
ก็เลี้ยวเองไง นี่มันเลี้ยวสุดแล้วนี่ เนี่ยต้องเลี้ยวสุดอย่างนี้ อ่ะ นั่นแหละมา
อ๋อมันกดหน้าเหรอ
เออ
พ้นไหม
พ้นไปดิ มา เอาไว้ให้คนแก่ใช้
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เราไม่ต้องกด อันนี้มันคือไฟเลี้ยวเฉยๆ
อ๋อไม่ต้องกดเหรอ อ๋อเราเลี้ยวเอง
มันเป็นไฟเลี้ยวแบบว่าเปิดให้คนอื่นเขารู้
เออเออเออ
เร็วไปเปล่า
โอ้กูว่ามันไอ้นั่นแบบฉันว่ามันโคลงเคงว่ะ
ไม่โค้ง แม่ต้องชินก่อน ไม่เอา ถ้าจะปรับให้มันเร็วขึ้นก็กดอันนี้ อันนี้มันแค่เบอร์3
อ๋อเหรอเร็วช้า
หรือจะให้ช้าสุดเลยก็ได้ อ่ะ เนี่ยปรับ
ไม่เอาช้าสุดมันช้าไป
อ่ะ เนี่ยช้า
ช้าไปเบอร์สี่
<laughs> โอ้โห โอ้โหว่าทำเป็นเพิ่มเบอร์ <laughs> กดไปยัง นั่นแหละ แล้วเฮ้ยระวังขี้หมา
อ๋อมันก็กดหน้า
ระวังขี้หมา
ไหนวะ
นู่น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  เลี้ยวมาดิ เลี้ยวมา
เดี๋ยวผลแบบ
โหน เลี้ยวมาเลย
เออวงล้อมันไม่นั่นดีนี่
ไป ไหนเบอร์6ไหม ไหนลองเพิ่มเบอร์6ดิ
เบอร์ห้าก่อน
เอาเบอร์5โอ้โห โอ้โห สบายสบายเลย
อันนี้แค่นี้ใช่ไหมอ๋อ
อะไร มันไม่มีอะไรนะ มันแค่ไฟฉุก ไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวเฉยๆ อันนี้แต่
อืมเดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห จะไปไหนน่ะ
เลี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวมาดิ
ไม่จะเลี้ยวตรงโน้น
เอาไปดิ
เดี๋ยวรถมาก่อนให้รถไปก่อนสิ
ไปดิ เลี้ยวไปนู่นเลี้ยวไปดิ
ให้รถมันไปก่อนสิกูกลัวรถ
เลี้ยวไปดิ เลี้ยวไปเลย เลี้ยวซ้ายหน่อย ซ้าย ซ้าย นั่นแหละ ไป
ไอ้นี่ต้องไปสุดปะ
ก็ดันแค่นั้นแหละ
อ๋อดันแค่นั้นแล้วปล่อยเออก็ดีเหมือนกัน
เออ ไหนแม่ลองไปขึ้นเนินตรงนู้นดิ ว่ามันขึ้นได้ป่ะ
ด้วยเดินยากว่ะ
ลองเคยขึ้นดู
เสื้อผ้ากูไม่ได้ใส่
มาเลย โอ้โห เรื่องเยอะ ขี้เกียจเดินกลับแล้ว
ไปเอาเสื้อคลุมมาก่อน
ไม่ต้อง ไม่ต้อง มา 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 เดี๋ยวไปลง YouTube ระวังรถ อ่ะตรงไป ไหนไปขึ้นเนินดิ
ว่าดีขึ้นเนินต้องใช้เบอร์หก
ไม่จำเป็น ใช้เบอร์1ก็ได้ ไอใช้เบอร์2ก็ได้ มันก็ค่อยๆขึ้น มันมีกำลังสูง ค่อยๆดิ
ก็ไม่ค่อยก็ค่อยนี่ไงก็
ถ้าค่อยๆก็ไม่ต้องกดสุดไง ก็กดแค่ครึ่งนึง
อ๋อไม่ต้องตรวจสุดเหรอ
เห็นไหม
แล้วความแรงอ่ะ
ความแรงก็
ความแรงมันน้อยอ่ะ
น้อยก็กดสุดไปดิ
เออต้องกดสุดนะเบอร์หกแล้ว
รถมาเลี้ยวซ้าย ซ้าย ซ้าย แต่ขึ้นเนินไม่ต้องเร่งส่งเพราะว่ามันมีกำลังของมันอยู่แล้ว
เหรอ
รอก่อนให้รถไปก่อน ไป แม่ต้องค่อยๆปล่อยมันกระชากหยุดแรงเกินไปขึ้นไปข้างบน
เออเราตกใจเมื่อกี้รถมันมา
มานี่ดิ ตรงมานี่แม่จะเลี้ยวไปไหนอ่ะ
อ๋อฉันนึกถ้าเป็นจักรยานฉันจะไปโค้งนู่น
โอ้โหถ้ามันมีโค้ง
อ้าวมันต้องส่งกำลังไง
อันนี้ไม่ต้องส่งกำลังนี่แม่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงไหน
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงนี้ดีกว่า
หยุดก่อนหยุดก่อนใช้ลองใช้เบอร์2นี่ขึ้นได้ป่ะอ่ะ ขึ้นไป มันขึ้นได้แต่มันก็ขึ้นช้าเห็นไหม
โอ้ยกลัวกลัวล้มล้มกลัวล้ม
ไม่ล้มไม่ล้ม
เหรอ
เห็นไหมมันก็ขึ้นได้
อ๋อเออ
แต่ถ้าจะขึ้นเร็วก็คือเพิ่มกำลังเข้าไป ไปไหนเนี่ยกลับมาดิ เดี๋ยวมา ไป
ลงทีเดียวหัวมันจะทิ่มอ่ะ
ไม่
ต้องเบอร์อะไร
ลองลงดู มันไม่ต้องเบอร์อะไรมันชะลอรถของมันเองระบบมันดี ลงไปดิ มันชะลอของมันเอง
ต้องเบรกป่ะ
มันไม่เบรกมันไม่เป็นไรมันจะชะลอของมันเองเห็นไหม
อ๋อ
แม่เร่งไงมันก็จะชะลอของมันเอง
เออก็ดีอยู่
มันเป็น safety
อ๋ออ่ะ
ก็รถใหม่มัน135,000
นี่เท่าไหร่
ฮะ
นี่เท่าไหร่
เขาขายในตลาด20,000กว่า
แล้วนี่เท่าไหร่
ถ้าสีสวยก็30,000กว่า
นี่เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
บอกไม่ได้อ่านคลิปอยู่
อ๋อ เอารถมาแล้ว หลบก่อน
มาก็ขับเนี่ยชิดซ้ายเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปของเขาเองอ่ะ อย่าชนข้างนะ แค่นั้นพอแล้วพอ
ให้เขาไปก่อน
เออไป มันขึ้นเนินช้าๆก็ได้เพราะกำลังมันมีอยู่แล้วเมื่อกี้แม่เห็นเปล่า
เออนี่มันช้า
ขึ้นเบอร์ 2มันก็มีกำลัง มันไม่ต้องเหมือนจักรยานที่แม่จะไต่ขึ้นเร็วๆค่อยๆไประวังรถ
และจักรยานมันต้องส่งกำลัง
อ้าวก็อันนี้มันไม่ต้อง ไหนแม่ลองเบอร์6ดิ เบอร์6แรงไหม มันต้องค่อยๆปล่อยแม่ต้องชินกับมันก่อนไป แรงไหม
ก็แรงไม่เยอะหรอก
อ่ะก็มัน6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันไว้สำหรับผู้สูงอายุ
อ๋อไม่เยอะแรงไม่เยอะ
แต่กำลังขึ้นหลุมขึ้นเนินมันดี
ใช่เพราะว่าเนินมอเตอร์จักรยานน่ะต้องส่งกำลัง
ก็เมื่อกี้มันกดขึ้นได้เลยเห็นไหมล่ะ เบอร์2ก็ขึ้นได้เลยเห็นไหมล่ะมันค่อยๆขึ้น
ทางขรุขระมันจะล้มไหม
ไม่ล้ม เนี่ยแม่ต้องค่อยๆค่อยๆปล่อยลองค่อยๆปล่อยดูดิเร่งแล้วค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยมันก็จะกระเท
นุช มาเล่นเร็ว เออมันง่ายดีกว่านุชเอ้ย
แม่ต้องค่อยๆปล่อย
ปล่อยมันก็หยุดเลยเออมันไม่อันตราย
ค่อยๆปล่อย นั่นแหละ
ปล่อยแล้วมันหยุดเลย
เป็นไง
นุช
ของมันดีนะญี่ปุ่น
เฮ้ยมันขี่นะ
Suzuki